สวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV ครับนะครับ ในตอนนี้ตอนที่ตอนที่เท่าไหร่วะตอนที่สามใช่ไหมเฮ้ยตอนที่สี่แล้วโอ้
ตอนที่สี่ครับตอนที่สี่
อ่าในตอนนี้ตอนที่สี่นะครับ เรามาอยู่กับกิจกรรม Hunger Game ในเซิร์ฟ pixelmon dot in dot th นะครับ ตอนนี้กิจกรรมกำลังจะเริ่มแล้วแอดมินเปิดให้เข้าเลยครับ เปิดเลย
นะ
เปิดเลยเปิดเลย เปิดเบยเปิดเบยเปิดเบย อันนี้คือสนาม
ชึบเปิดแล้ว
โอเค เปิดแล้วนะครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วให้คนเข้ามาเลย
อันนี้คนกำลัง คนเงียบเลยครับ ไม่เข้ามาเลยครับ ยังไงเฮ้ยเจอซอมบี้น้อย เฮ้ย คนเงียบว่ะ
ทำไมคนเงียบล่ะต้องเปิด
เฮ้ยไม่ใช่ เปิด เปิด เปิดต้อง off ดิ
โอ้
เปลี่ยนคำว่า on เป็น off โอ้
โอ้
พลาดพลาดพลาดโอเค
เปิดแล้ว
whitelist off คนจะเข้ามาได้ ไหมอ๋อเข้ามาแล้ว
โอเค
โอเค
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เมื่อกี้คนพากัน คือแบบเปิดแล้วทำไมเข้าไม่ได้วะ เงือบกันเป็นแถบเฮ้ย ตอนนี้คน คนลอยเข้าไปแล้วครับ เข้าไปในกิจกรรมแล้ว เรา ตามติดชีวิตเด็กเอ็น เข้าไปด้วยดีกว่า
ชึบชึบ
นี่ผมจะเข้าไปเล่นด้วยนะครับ คลิกขวาป้ายนี้ คลิก คลิก ฮะ คลิก อ๋อ มันบอกว่ามือ มือ มือ มือต้องว่าง มือต้องว่าง ห้าม ห้ามถืออะไรอยู่ รอ รอ ตอนนี้รออีกสิบเจ็ดคนครับ ถึงจะเริ่มได้
ร้อยสิบเจ็ดคนครับ
มัน มันจะขึ้นบอกอยู่เรื่อยๆทางซ้ายมือเห็นปะนี่ ตอนนี้ รอครับ ตอนนี้รอ มีคนออกจากสนามด้วย เนี่ยมันจะขึ้นว่าจอห์นเข้ามาแล้ว ออกไปแล้ว ฆ่าพี่เนิร์ด โอเค ตกลง เราลุมเนิร์ดก่อน โอเคนะ นี่ เล็งเป้าไว้ก่อนเลย H R A O โดนแน่ ลงไป <laughs> พี่นัทก่อนได้ไง <laughs> พี่นัทวิ่งหนีก่อน
ต้องต้องฆ่าพี่แนทก่อน
อย่า อย่า
เออ
อย่า
เอ๊ะยังไง
ตอนนี้เหลืออยู่กี่คนวะ มันขึ้นเมื่อกี้ กี่คนถึงจะครบนะเนี่ย เหลือกี่คนวะ เนิร์ดฆ่าพี่นัทกันถุย ไม่
นี่มีจะฆ่านักแคสเกมก่อนด้วย
ไม่ให้อยู่นานๆซะ
ปอพวกกันนี่มีพวกกันแล้วด้วย
เดี๋ยววิ่งหาดาบเพชร
หาดาบเพชรก่อน
เฮ้ย ได้ซ่อนดาบเพชรไว้ตรงไหนหรือเปล่าวะ ดูดูก่อน จ้องกล่องไว้ก่อน เอากล่องไหนดีวะ กล่องตรงกลางขวามือหรือเปล่าวะ
กล่องกล่องหลังครับกล่องหลัง
กล่องหลัง กล่องหลังบอกด้วย <laughs> บอกด้วย กล่องหลังครับวิ่งไปก่อนเลยครับ ตอนนี้เหลือ ใคร
เดี๋ยวใครใครครบยังใครครบยัง
เหลือกี่คนเนี่ยตอนนี้กี่คน ตอนนี้มีไม่ถึงยี่สิบนะครับกิจกรรมมันจะไม่เริ่มถ้าไม่ถึงยี่สิบ
ครบแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ก็ยี่สิบแล้วนี่หว่าแต่รวมต้นด้วยมันเลยยี่สิบ <laughs> ต้องมียี่สิบเอ็ดเด
เหลือคนนึง อีกคนนึง
แสดงว่าขาดคนหนึ่ง
อีกคนนึงไปเรียกคนมาอีกคนนึง
แสดงว่าขาดคนหนึ่งเออต้นมาเล่นด้วยเลย
เอ้ยไม่เอา
เข้ามาแล้วจะอันนั้นไม่ได้นะครับต้องสู้อย่างเดียว มา
ไปเรียกคนนึงมา
ต้นจัดมาเลย มานั่งเออมาเล่นได้ไม่เป็นไรแค่อย่าพิมพ์
จริงเหรอ
จี เอ็ม หนึ่งก็พอ
ผม จี เอ็ม หนึ่งไว้กัน
ไม่ จี เอ็ม หนึ่งไว้อะพอเข้ามามันจะหายเลย game mode จะหาย
จริงเหรอหายยัง
อ่า
ยังไม่หาย
เข้ามายัง
เข้ามาแล้ว
ทีม จี เอ็ม ศูนย์ไป เราสู้สุจริต
มาสูตรแล้ว
ตอนนี้มีอยู่สิบเก้าคนหายไปไหนคนหนึ่งอีกแล้ว
หายไปไหนอีกแล้วล่ะ
ทับลิสต์ดูมีอยู่สิบเก้าคนนะครับ เมื่อไหร่จะได้เริ่ม
เร็วๆดิมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมีคนมามีคนมา เข้ามา
มาแล้วมาแล้ว
เข้ามาสิตอนนี้มียี่สิบเอ็ดคนแล้วเนี่ยเข้ามาสิ มีคนยังอยู่ข้างบนอยู่หรือเปล่าเอ้ยอย่าเพิ่งแอดมาครับตอนนี้ ไม่รับแอดใดๆทั้งสิ้นครับ
นับถอยหลังแล้ว
นับถอยหลังแล้วนับถอยหลังแล้วสี่สามสอง หนึ่ง วิ่ง
วิ่งไปไหนล่ะ
เฮ้ยมันมีคนเข้ามาเพิ่มมันก็เลยนับใหม่สองหนึ่ง วิ่งไปแล้ว
วิ่งไปไหนกันทำไมผมวิ่งวิ่งทำไมผมไม่ไปอ่ะ
ทะยานออกไปไปเอาของก่อน
เออรู้สึกผมจะไม่ไปคนเดียวครับ
อึบ
สงสัยผมต้องเป็นจี
อึบ
เอ็ม แล้วล่ะครับมันไม่ไปให้
อึบ เฮ้ยได้เอ้ยใครแย่งดาบทองวะ วิ่งก่อนละ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปก่อนละ
เอามีคนชุดตกแล้ว
ไม
ชอปเปอร์ชอ่ปเปอร์ใส่ใส่ ได้ดาบทองคุยดาบเพชรแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเราหลบก่อนจังหวะนี้ ไปฟื้นเลือดก่อน
ออฟเชียลวูฟ
ใส่เกาะใส่เกาะเราได้เกาะมา
เอาชื่อเกาะเกาะทอง
เราได้เกาะทองเฮ้ยเราได้เกาะเหล็กมา พออยู่รอดได้ มา มีดาบมีดาบเหล็กกับหมวกเหล็กแล้ว มา ใครอยากลอง ซ่อนตัว อาศัยจังหวะคนหนีมาแถวนี้โดนฟันแน่
ไหนพี่นัทไปไหนทีพีไปหาพี่นัทดีกว่า
อืม แอบอยู่ จะทีพีมาทำไมแอบอยู่
อ๋อ
ต้น
พี่นัทพี่นัทได้เกาะเกาะเหล็ก
ใช่เห็น Official Wolf ลางๆมาแล้ว Official Wolf
ข้างหลังข้างหลัง
Official Wolf เห็นแล้วเห็นแล้วเราเห็นเขาแล้ว อะไรอะไร อะตายแล้ว
อ้าวพี่นัทตายแล้วเหรอ
เรียบร้อย อ้าวตายแล้วทำไมมาโผล่นี่วะ เฮ้ยเถอะทำไมตายแล้วมาโผล่นี่
โอ้ไหน
ทำไมโผล่ข้างบนเออ
ออกข้างบนเหรอ เอ๊ะ
ยังไง ตายแล้วทำไมถึงโผล่ข้างบนได้ เดี๋ยวสงสัยบั๊ก แต่ไม่น่าใช่
แต่ตอนนี้คอมค้างไปแล้ว
เออทำไม
มีคนเขย่าหน้าจอผม
ผู้คงเกิดนี่พี่เกิดนู่นก็สงสัยอยู่
ผมหลุดแล้วมีคนเขย่าหน้าจอ
โอเคตอนนี้เหลืออยู่กี่คนเรามาดูกันนะครับคลิกที่ป้ายเอามือขวาคลิกที่ป้าย คลิกขวาที่ป้ายจะบอกว่ามีกี่คนเอาไม่ใช่ คลิกซ้ายนี่หว่าคลิกซ้ายคลิกซ้ายเออเฮ้ยคลิกซ้ายตูกระทุบป้ายแตกดีว่า เอา game mode ออกก่อน
พี่นัทไม่กดโหมดก่อน
<laughs> เอา game mode ออกก่อน
เออพี่นัทก็ไม่น่าหรอก
คลิกซ้ายตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดนาทีนะครับสำหรับสิบสองคนตอนนี้เหลืออยู่ในเกมสิบสองคน เหลือเนิร์ดด้วยเนิร์ดยังอยู่ Official Wolf ก็ยังอยู่
พี่ในกล่องแถวบนต้นไม้บ้านอะไรมันไม่มีเลย
เออนั่นแหละต้องครั้งหน้าต้องอันนั้นครั้งหน้าต้องใส่ของไว้ด้วย อันนี้ฉุกละหุกเกินไป อันนี้เหลืออยู่เจ็ดนาทีกับอีกสิบสองคนนะครับ
ผมรอดโดยไม่มีของ
คนชนะก็ อะไรดีกว่ารางวัล
อึ๊บเดี๋ยวสร้างป้ายให้เขาใหม่ก่อนเดี๋ยวเขาด่า <laughs> มินิเกมจอนโอเค
จะบอกว่ามีคนอยู่ตรง ตรงตรงกลางอยู่คนนึงนะครับตรงกลางคนนึงใส่กรอบเพชรดาบเพชร
Survival สะกดยังไงสะกดให้ดูหน่อยพิมพ์ในแชทให้ดูหน่อย พี่สะกดไม่ถูกพี่จำไม่ได้เมื่อกี้นี้
เออ
เร็วเร็วเร็วพิมพ์ในแชทให้ดูหน่อย จะเขียนป้ายใหม่อ่ะ
แป๊บนึงนะ S U R
S U R V I V L L ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออนั่นไม่เห็นได้เลย โอ้ยมีคำว่าเกมด้วย Survival Game อืม มินิเกมโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวใครไล่ฟันกันใครไล่ฟันกัน
จอห์น S U R V I V A L
อ้าวฟิปฟิปโดนไล่ฟัน ฟิปไม่มีเกาะด้วย
อืมโอเคตอนนี้เราอยากไปดู เข้าแข่งขันเขาไฟกันแล้ว ออกมาดูกันนะครับตอนนี้
ดันดันเกอร์ดันเกอร์ดันเกอร์ไล่ฟันฟิป
โหถือดาบเพชร แดงแดงเซอร์ไอแดนแดนแดนเซอร์สี่พันมีชุดเพชร
ไล่ฟันฟิปด้วยฟิปไปนู่นแล้ว
ดาบเพชร อย่างโหดเลยว่ะ ตอนนี้ถ้าหมดเวลานะครับคนที่ได้ฆ่าเยอะที่สุดนะครับจะได้เป็นผู้ชนะทันทีเลย ถึงแม้จะถ่วงเวลาไป จนจบกิจกรรมคนที่ฆ่าเยอะที่สุดก็จะได้นะครับ
อ้าวมีคนบอกตีไม่เข้าไม่ไม่มีทางครับ
ตีไม่เข้านี่
กิจกรรมนี้ไม่มีบั๊กแน่นอนครับ
ไม่มีครับเพราะว่าโปเกมอนใช้ไม่ได้ครับบัคอมตะไม่ได้แน่นอน ตีไม่เข้านี่คือเอามือเปล่าไปสะกิดชุดเกราะเพชรหรือเปล่า <laughs> ที่ตีไม่เข้านะ
เออนั่นสิเขาใส่ชุดเกราะเพชรทั้งตัวนะครับตอนนี้
ไม่ไม่ทั้งตัวเว้ย
คนหนึ่งไม่เกราะเพชร
มีเชนรองเท้ารองเท้าเป็นโซ่รองเท้าโซ่
มีรองเท้าเป็นโซ่ครับ
ซิปอ้าวซิปล่วงไปแล้วหนึ่ง
แล้ว ตายแล้ว
ตอนนี้เหลือใครตอนนี้เหลือใคร เราคือตามขึ้นไปดูกัน ชึบ ต้อง game mode ออกก่อนใช่ไหมเดี๋ยวโดนด่า ศูนย์ มันก็เลยต้องปีนเฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ยจะดูว่าใครชนะ อึ๊บมันขึ้น พี วี พี เออตอนนี้เหลืออยู่สี่นาทีนะครับกับสิบคน ตอนนี้มี Nerd Official Wolf ตัวเก่งนะครับ
ไปไหนกันแล้วล่ะ
New Lover Sasa
รู้สึกว่าจะมีคนชื่อ มีคนอยู่ตรงกลางเนี่ยแบบไม่ไปไหนเลยวิ่งวนตรงกลาง กะไม่ให้คนเอาของ
New Lover Sasa เนี่ยก็แชมป์เก่านะครับแชมป์ Hunger Game เก่านะครับ New Lover Sasa
มีคนอยู่ตรงกลางเหรอพี่
นั่นไปบอกเขาทำไมเนี่ย <laughs> ไปบอกเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็เขาอุตส่าห์หลบอยู่นี่แอดมินขี้โกงนี่หว่า
ผมรอดโดยไม่มีของเลยเนี่ย
Angel จี เค Cat Gaming
เอ๊ะใคร
อ่าเรามาดูกัน
เอ๊ะใครอยู่แถวนี้ อุ้ย เจอแมงมุม
เป็นพวกกันนะครับ <laughs> พี่บอลเป็นพวกกันนะครับ <laughs> มีขอเป็นพวกกันแล้วตอนนี้
ไม่มีของเลยของโดนเอาไปหมดแล้ว
ต้นเช็คเวลาให้หน่อยเหลือกี่นาที
เช็คเช็คยังไงครับ
ไปคลิกที่ป้ายครับเอา game mode ออกด้วย คลิกซ้ายที่ป้าย
ไป
มันจะขึ้นบอกเลยว่าใครยังรอดอยู่แล้วเหลือกี่นาที อันนี้เราบินหาตามติดผู้รอดชีวิตอยู่ตรงไหนกันก็ไม่รู้
โอ้ยความแหลก
โอ้ย
อีกสามนาที ตอนนี้ใครฆ่าเยอะสุดครับดูให้หน่อย ตอนนี้ใครชื่อใครอยู่ที่หนึ่ง ชื่อใครอยู่ที่หนึ่งเดี๋ยวก็รู้
เออ ป้ายอยู่ตรงไหนครับคุณนัทบอกผมก่อนสิ
ฮะ
ป้ายอยู่ไหนครับ
ป้ายอยู่ตรง spawn เลยทับ spawn ไปเดี๋ยวก็เจอ
อ๋อ ต้นมันไล่ฆ่าผมแล้ว
อยู่ไหนวะ ที พี หาเนิร์ดก่อน H R A O อ๋อเนิร์ดอยู่ spawn เลยเหรอใครไล่ฆ่านี่ตัวเก่งเรา เดนเซอร์ สี่พัน ชุดเขาโหดมาก กินยาอะไรด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะแอปเปิลทองหรือเปล่า
มองมองป้ายไม่เห็นแอปเปิลทองผมจ่ายใส่ไปสามสี่ลูกนี่แหละ
อือหือน่าจะแอปเปิลทองหรือเปล่าวะแต่ว่ารู้สึกเหมือนเขาจะหิวนะกระตุกกระตุกอยู่ด้วย ไม่ใช่แอปเปิลทองแล้วเนี่ยสถานะหิวแล้วเนี่ย ยืนตัวกระตุกกระตุกกระตุกอยู่เฮ้ยติดพิษอ้าวดันกินยาพิษ ตอนนี้เราตามตามดู Official Wolf ดีกว่า Official Wolf ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
อยู่ไหนแชมป์
ไอตัวนี้นี่เองที่มันฆ่าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแอบต่อยดีไหมเนี่ย แอบฟันทั้งหลังดีไหมเนี่ย
เหลือเท่าไหร่
ขึ้นมาดู อู้แชมป์
ขึ้นมาดูขึ้นมาดู
แชมป์มา private เลยไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยว่ะ
โอ้ยบังบังโดนบัง
ฆ่าแกะฆ่าหมูกินไปเรื่อย
เหลืออยู่เจ็ดคน กับอีกสองนาทียี่สิบวิ
สองนาทีนะครับเราจะได้ผู้ชนะแล้วในอีกสองนาทีแอดมินครับคราวนี้จัด จัดกี่ครั้งครับหรือจัดรอบเดียวหรือยังไง
อ่าสักสามรอบดีไหม
สักสามรอบดีไหมไม่รู้ครับแล้วแต่ครับ
สามรอบ
ผมเป็นคนมา cast เกมครับไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย
เดี๋ยวพี่จัดให้เลยสามรอบ
จัดสามรอบนะครับรอบนี้รอบแรกครับรอบนี้รอบแรก นี่เพิ่งครั้งแรกครับ